ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Vibes Hub อีกครั้ง AJ ฮัมเบคันเวลฮันรถกระบะ Isuzu D-Max ปี 2026 ใหม่ล่าสุด K b a m e n โจทย์มีคุณภาพงานสร้างที่แข็งแกร่ง ประสิทธิภาพอันทรงพลัง และคุณสมบัติระดับต่อไป KZ ส่วนรถกระบะระดับโลกก่อนเดรเชคัน AA ระฮิไฮไก AP Pickup Trucks K Fan ฮันทวิดีโอก่อ N Tax Zero D K คิวคี AJ ฮัมอิสเคภายนอก ประสิทธิภาพ ภายในให้ความรู้สึกที่คาดหวังราคา KA บทวิจารณ์ที่สมบูรณ์ดินเวลฮันวูบิซิมเพิลนอคลิเวิร์ดเมน เซสเพลิเบตคาเทแฮนิสคีภายนอกคี 2026 Isuzu D-Max KA Design โฉบเฉี่ยว ดูดันล่ำสัน ทันสมัย ด้วยกล้วยด้านหน้า พาออกโคยเคตะแกรงหนามิทีไฮจิสเม โครมเสร็จสิ้นเคเซตคมไฟหน้าเลดล็อกกีเฮนโจทัศนวิสัย ในเวลากลางคืนเกาะถัดไปอีกระดับแท็กปรับปรุงคาดีที่แฮนรถกระบะเคบอดี้แลนส์เกาะเซเดแกสลักดูดีอาร์แกไฮจิสแกดีประตู SE ไฮพรีเมียมรู้สึกดีที่ไฮ ล้ออัลลอยใหม่ระยะห่างจากพื้นที่ดีขึ้น โปรไฟล์ด้านข้างตามหลักอากาศพลศาสตร์อิสคุยเคเครื่องแกร่งที่สมบูรณ์แบบบี เป็นที่เฮนโจไฮเวโฮยาออฟโรดฮาแจ็คคอมเมนดิ้งลออันร็อกที่ให้ฝาท้ายเลดไฟท้ายโฉบเฉี่ยว ปรับปรุงกันชนดีไซน์ใหม่ Isuzu คีดีไซน์ทันสมัย โชว์คาทให้ชัดเจน ประสิทธิภาพหน้าท้องถึง 2026 D-Max KA เครื่องยนต์เซเดปรับปรุงใหม่ ด้วยพลังอันทรงพลังเบเนอากาไฮ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์สมอบโค 3.0 ลิตรคาดหวังแรงบิดที่แข็งแกร่ง และความสามารถในการลากจูงที่ยอดเยี่ยม ให้ความเร็วสูงสุด ผู้ชื่นชอบรถออฟโรดชอบระบบ 4x4 ที่ปรับปรุงใหม่ การตั้งค่าระบบกันสะเทือน ที่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น การควบคุมการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้นมาพร้อมกับภูมิประเทศที่ยากลำบาก และยังมีความน่าเชื่อถืออีกด้วย ประสิทธิภาพดีเซลในรุ่นเคมูคูบดีกว่าเหลาเคียมมีให้โจไร้ทางไกลออก ใช้ในเชิงพาณิชย์ดอนโนเคเลเพอร์เฟกไฮเครื่องยนต์อีซูซุทานทาน แท้ไฮโซออร่าปี 2026 รุ่นไบอิส ประเพณีโคต่อไฮคาต้าให้ความสะดวกสบายในการขับขี่ของรถกระบะการควบคุมเสียงรบกวนในห้องโดยสารการตอบสนองของพวงมาลัยกอบบีอัปเกรด ประสบการณ์การขับขี่ประจำวันของคีเยอร์แกไฮเทจีและราบรื่น ราคาวุ้นคีเบตเครอินโทรายงานตลาดต่างประเทศเคมิวทบี 2026 Isuzu D-Max ที่คาดว่า ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 45,000 ดอลลาร์สหรัฐโฮเซกที่ไฮตัวแปร of specification K of SE ตลาดเอเชียรวมถึงประเทศไทย ปากีสถาน หรือฟิลิปปินส์ราคาจะปรับตามภาษี และอากรในท้องถิ่น โดยรวมแล้วคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปคนรักรถกระบะเคและยีเคแพ็กเกจที่แข็งแกร่งพิสูจน์โฮกิ เอกาโคเยทบทวนในซีเชล็อกเกอร์ทวิดีโอก่อไลค์แชร์ subscribe คานานาบูรณ THAAJ KA 2026 รีวิวรถกระบะ Isuzu D-Max Auto Vibes Hub พาขอบคุณที่รับชม